นี่คือตัวอย่างการ roleplay นะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ซ้อมกันเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนขายนะ เดี๋ยวฝนจะเป็นคนซื้อนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลย
ค่ะขวัญจะเป็น ค่ะ
ซัมซุงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ดูสินค้ารุ่นไหนดีครับ
อยากดูเป็น Galaxy A56 ตัวใหม่อะค่ะ
งั้นขอถามนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
คุณลูกค้าชอบถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอหรือว่าเล่นโซเชียลไหมครับ
ชอบเล่นทั้งสองอย่างเลยค่ะทั้งถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอแล้วก็โซเชียลด้วย
ครับดังนั้นเนี่ย A56 เนี่ยเหมาะกับลูกค้ามากเลย
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้คมชัดทุกเฟรมด้วยนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตสาธิตนะครับวิดีโอ
ค่ะ
4K นะครับตรงนี้นิดนึงก็เปิดวิดีโอในเครื่องนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอตัวนี้ปุ๊บ นะครับวิดีโอไหนวะนี่ปุ๊บจะชื่อวิดีโอเปรียบเทียบหน้าตาแบบนี้เนาะก็เราก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมไปได้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอตัว A56 เนี้ย
ค่ะ
สามารถถ่ายภาพหรือว่าถ่ายคลิปออกมาเนี่ยได้คมชัดนะครับ สังเกตที่ด้านบนเนี่ยจะสว่างมากกว่านะครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีการเข้านะครับ ก็เข้าไปที่กล้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในส่วนของ วิดีโอนะครับปึ๊บเลือกอัตราส่วนตรงนี้ด้านบนนะเป็น Ultra HD
ค่ะ
ก็จะได้สามารถถ่าย 4K ได้นะครับทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ
ค่ะ
อันนี้คนใหม่ๆก็ดูไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับยังมาพร้อมกับ
ค่ะ
AI
ค่ะ
นะครับ ตัว AI ตรงนี้นะครับ ลูกค้าใช้งานได้เหมือน feel ตัว flagship เลย เพราะว่าสามารถใช้ฟีเจอร์วงกลมเพื่อค้นหาได้ ยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้าเล่น Facebook หรือว่าไถ Instagram นะครับ ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจก็แค่กดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ จะเข้าสู่ฟีเจอร์วงกลมเพื่อค้นหา จากนั้นก็วงกลมค้นหาได้เลย AI จะทำการค้นหาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องมา หรือจะสามารถใช้เพื่อกดแปลภาษาได้นะครับ ก็จะแปลภาษาจากภาษาต่างชาติมาเป็นภาษาไทย ไม่เพียงแค่นั้นถ้าเกิดลูกค้าที่ชอบถ่ายรูปเนี่ย A56 มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Best Face นะครับ Best Face เนี้ยสามารถแก้ไขใบหน้าได้นะครับ จากใบหน้าที่หลับตาเนี่ยนะครับ เลื่อนขึ้นมาปุ๊บ นะครับ AI เนี่ยจะทำการค้นหาฟีเจอร์ที่เหมาะสมให้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดแตะเข้ามาปุ๊บ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยกดเลือกหน้าได้เลยนะครับ AI จะทำการประมวลผลก่อนนะครับ ประมวลผลนะครับว่ามีหน้า ใครบ้างสูงสุดได้ 5 ใบหน้า แล้วก็แตะนะครับ จากนั้นเลือกใบหน้าที่เขาลืมตาอยู่หรือว่าใบหน้าต่างๆที่ AI เลือกมาให้เลยนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ
ค่ะ
ชอบเล่นโซเชียลเช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบไป
ค่ะ
เที่ยวต่างๆเนี่ยมีฟีเจอร์แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวในส่วนของ ฟีเจอร์ตัดวิดีโออัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
สมมุติลูกค้าเนี่ยถ่ายวิดีโอไว้หลากหลายแล้วนะครับเผื่อใครงงนะฟีเจอร์เนี้ย ถ้าไม่อยากมาเลือกหาอัลบั้มอ่ะก็กด ตรง ขีด3ขีด แล้วก็กดเลือกวิดีโอมันก็จะเลือกมาให้เลยนะครับสมมุติลูกค้าไปถ่ายวิดีโอมาเนี่ยไม่อยากมานั่งตัดต่อนะครับสามารถใช้ตัวตัดต่ออัตโนมัติทำให้เราได้ เข้ามาเลือกวิดีโอที่ต้องการก่อนสมมุติผมเลือกวิดีโอ3วิดีโอนี้นะครับกดคำว่าสร้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้ามาที่ภาพยนตร์ นะครับ มันจะนำเราไปสู่สตูดิโอนะครับจากนั้นให้เลือกไอคอนตรงนี้ แตะเข้าไปเลยนะครับแตะปุ๊บนี่คือการใช้ AI ตัดต่อคลิปแทนเรานะครับ
อืม
ตรงนี้ก็อธิบายให้ลูกค้าฟังได้นะครับเห็นไหมครับว่า
ค่ะ
AI เนี่ยจะ ตัดต่อวิดีโอแทนเราเห็นไหมขึ้นมาแล้ว 67% ตรงนี้อย่าไปเลือกวิดีโอเยอะยิ่งเลือกเยอะมันก็ยิ่งนานอันนี้เลือกสัก3ก็ดีนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าตัดออกมาให้แล้วยังสามารถเลือกแบบสั้นหรือแบบยาวได้เห็นไหมฮะลูกค้าสามารถเลือกได้อีกว่าต้องการให้ตัดแบบไหนสั้นหรือว่ายาวจากนั้นกดเล่นให้ดูได้เขาก็จะ ถ่ายก็จะ AI ก็จะทำการคำนวณเนอะเลือกช็อตดีๆมาทำแทนเรา
อืมค่ะ
นั่นเองนะครับแล้วก็กดใช้งานได้ตัวนี้3ฟีเจอร์
ค่ะ
AI นี้เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ
AI ที่เข้ามาช่วย ให้การใช้งานในชีวิตเนี่ยง่ายมากขึ้นที่สำคัญ A56 เนี่ยทนทานมากๆเพราะว่ามีโหมดป้องกันมิจฉาชีพนะครับถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเผลอโหลดแอปต่างๆมาที่เป็น APK เนี่ยโหลดมาจริงแต่จะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับยกตัวอย่างถ้าเกิดลูกค้าเผลอโหลดไฟล์มาเนาะในนี้จะมีตัวอยู่นะครับยกตัวอย่างเป็นไฟล์จากมิจฉาชีพ
ค่ะ
กดแตะติดตั้งเข้าไปปุ๊บนะครับ Auto Blocker จะทำการบล็อกทันทีนะอันนี้ทุกคนไปดูนะถ้าลองแตะแล้วไม่ขึ้นหน้าแบบนี้แสดงว่าลืมเปิด Auto Blocker นะอันนี้ย้ำแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า Auto Blocker เนี่ยจะทำการปกป้องเครื่องไว้
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญเครื่องนี้นะครับจะรองรับความปลอดภัยและอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนานถึง6ปี ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับสำหรับข้อแตกต่างนะครับสำหรับ A Series ปี 2025 เนี่ยมี A56 5G A36 และ A26
ค่ะ
A56 เนี่ยจะเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยถ่ายวิดีโอ 4K HDR ได้
ค่ะ
A36 เนี่ยไม่สามารถถ่ายแบบ HDR ได้นะครับส่วน A26 เนี่ยจะดีที่ได้ROM เยอะแต่ว่า RAM เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 8 ในส่วนของชิปเซ็ตเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นชิปเซ็ตของ A36 เนี่ยจะได้ Snapdragon
อืม
ถ้าเป็น A56 กับ A26 เนี่ยจะเป็น Exynos นะครับตัว A56 กับ A36 เนี่ยได้ชาร์จไว 45 วัตต์แล้วนะครับถ้า A26 เนี่ยยังได้ 25 วัตต์อยู่นะครับแล้วก็ มี ความทนทานเรื่องของดีไซน์กล้องอะไรแตกต่างกัน ลูกค้าเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสม รับเลยไหมครับ
รับได้ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ตามที่เขียนไว้ บางทีเนี่ยอาจจะลืมหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ ถือว่าหยุ่นๆกันไปเนอะแต่หลักๆวิดีโอ 4K จะต้องมี keyword ในการพูดอยู่คมชัดทุกเฟรมนะครับ เรื่องของ AI จะอยู่ด้วยกันประมาณ 3-4 เรื่องนะ จะมีในส่วนของวงกลมเพื่อค้นหา Best Face แล้วก็ตัดต่อวิดีโอนะครับ จะ AI จะมีแค่ 3 เรื่อง นะครับ วงกลม Best Face ตัดต่อวิดีโอ สุดท้ายก็เรื่องของความทนทานอีก 2 เรื่อง โหมดป้องกันมิจฉาชีพ แล้วก็อัปเกรดซอฟต์แวร์ยาวนานนะครับ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกันนะครับ เป็นการสอบ roleplay ที่สำคัญอย่าลืมเปิดด้วย คำถามนะครับ